ทำอย่างไรให้กรรมดีออกผลได้เร็วขึ้น พระพุทธองค์ไม่ได้เพียงสอนให้ทำกรรมดี แต่ยังสอนให้ทำด้วยปัญญาและเจตนาที่บริสุทธิ์ เพราะเจตนาคือหัวใจของกรรม ถ้าอยากให้กรรมดีได้ผลเร็ว พระองค์แนะนำให้ทำบุญสามแบบควบคู่กัน หนึ่ง ทาน การให้สิ่งของ แรงงาน หรือเวลาแก่ผู้อื่น สอง ศีล การรักษากาย วาจา ให้ไม่เบียดเบียนผู้อื่น สาม ภาวนา การฝึกจิตให้สงบ มีสติ และเห็นตามความเป็นจริง เมื่อบุญทั้งสามนี้ประกอบด้วย เจตนาบริสุทธิ์ ไม่หวังผลตอบแทน ไม่แอบแฝงด้วยกิเลส บุญนั้นก็จะส่งผลได้เร็วและแรงกว่า นอกจากนี้ยังมีองค์ประกอบที่ช่วยให้บุญออกผลไวเช่น การอนุโมทนาให้ผู้อื่น การรักษาศรัทธาต่อความดี และการไม่ตัดท้อไม่หมดหวังในกรรมดีที่ตนทำ พระพุทธองค์เปรียบว่า บุญเหมือนไฟ ถ้ารักษาเชื้อไว้ดี ลมจะพัดให้ลุกได้รวดเร็ว แต่ถ้าเราทำบุญแล้วท้อใจ นั่นเหมือนเทน้ำลงกองไฟ ย่อมดับเร็ว เพราะฉะนั้นหากอยากเห็นผลกรรมดีเร็ว จงรักษาเจตนาดีและศรัทธาให้แน่วแน่เสมอ